สวัสดีนะครับคุณแอมค่ะวันนี้นะคะมาปล่อย บ่อธรรมชาติเลยนะครับ กรมประมงเอามาปล่อยนะครับในพื้นที่หมู่แปด บ้านแอมเอง พี่เขาเป็นคนปล่อย ทีมงาน
มากำนันเกียมไม้พัดมากับเกียมอุปกรณ์มาพร้อม วัด
อยู่ในช่วงในเกณฑ์คือห้าเซนถึงเจ็ดเซนนะคะถ้าน้อยกว่าห้ามากกว่าเจ็ดเราจะไม่นับ
ตายแล้วทำไงอ่ะจะจับยังไงอ่ะ เนกอย่ามาใกล้กุ้งไปไปคุยกับสาวกุ้งก่อนไป
เอาเลย
เอาเลย
จับท่าทางก่อน
นี่ครับผมจะวัดจากกีกุ้งนะครับมาถึงปลายหางกีกีไอที่เป็น
คือไอ้แหลมๆมันเนี่ย
ครับผมอันนี้คือ
เจ็ด
เจ็ดเซนก็ผ่านนะครับ
อ๋อแต่แต่ถ้าไม่ผ่านเอาไปทอดเลยใช่ไหม
ห้าไม่เอา
ใช่ ผ่านครับพี่โจ
แล้วมันไม่ตายก็โยนตุ่มโยน ไปทางโน้น
เราจะต้องรอสักพักไปใส่ถังนู้น เกินเกินนะเดี๋ยวจะกินนะ จะเอาไปกิน ยุ้ยก็ลงไปก็แป๊บเดียวอาหารธรรมชาติก็
ผ่านครับพี่โจ
นี่ไงของมัน
ใช้เวลาปรับตัว เย็น
พรุ่งนี้ก็ วันเดียวกัน คนละบ่อ
ผ่านเล็กผ่าน
บ่อเก่าบ่อเก่าก็เรียกอยู่เนาะ
ผ่าน
บ่อเก่า
ผ่านผ่าน
ถ้าใหญ่เป็นบ่อเลยสองบ่อ
ผ่าน ผ่านผ่าน ไม่ผ่านผ่านเกิน ล่วงไปนะไปไปไปมาคนตกนะ
โอ้ ตื่นน้ำตื่นน้ำ
ถ้าไม่รอดจะเป็นไง
หัวหลุดเลย
ไหวดีด้วย
กุ้งมันแข็งแรง
ออกหน่อยครับ พอนะแค่นี้ก็พอแล้วครับ เดี๋ยวตัวตายไว้ออก
อันนี้เทลงไป
อ้าวเฮ้ยแอมบอกสองแถว เออห่างๆหน่อย แอมรับมา
พี่ขอดู กุ้ง
วันนี้ปล่อยกุ้งทุกวันก็ไม่ได้ปล่อยปลา
ไปแล้วสีกากุ้ง
โอ้ยโดดดีจังเลย
สลับเดินสาย นี่
ตายอ่ะ
เอาไปไหน เอาทางนี้มั่งเอา
อามืออามือเวียงกลับไปทางนี้สิ
ใครไม่รับโยนไปเลย แกงส้มนะ ชีวิตชีวิตเขาอะนะ
โอ้ดีดน้ำดีจังเลย
ดีดเป็นกุ้ง
ดีดเป็นกุ้งเลย
หัวหลังงอที่กินมากอะ
ใครกินกุ้งมากหลังงอ
ดีแพ้กุ้งเลยไม่ได้กิน
เดี๋ยวไปปล่อยตะกร้างมันทีหลัง
ไม่ใช่พูดถึงเอาตัวกุ้งให้หนูถ่ายมาสิ
ฮะ
เอ้าไม่ตายเหรอเหวี่ยงอย่างนั้นอะ ปล่อยกุ้ง บ่อธรรมชาตินะคะเนี่ย
ประมงเอามาปล่อยค่ะ ปลาปล่อย
ปลาปลาปล่อยไปแล้วค่ะสองรอบ
ครบไปยัง
ไม่รู้เหมือนกันนะคะปลาปลาเบญจพรรณเนาะแล้วก็มีปลานิลรอบหลังปลานิลแล้วก็มีปลาเบญจพรรณ สองรอบแล้ว
ตะเพียนปลานิลปลาบ้าปลาบึก
ปลาบึก
อ่าใช่ค่ะรอบแรกรอบแรกเป็นปลาเบญจพรรณปะแล้วรอบสองเป็น
ปลานิล
ปลานิลเนาะอ่า
ขาดอยู่ ปลาบ้า
รอบแรกไม่รู้อะค่ะเป็นปลาเบญจพรรณอะหลายๆอย่างรวมกันแต่ตัวน้อย
ปลาปลาบึกด้วยรอบแรก
อืม แต่รอบหลังอะเป็นเป็นปลานิลล้วนเลยค่ะ ใช่ค่ะ
โอ้พี่ลงครบไปยังปลา
บ่อกว้างอยู่นะคะเนี่ย พื้นที่กี่ไร่นะน้าเหลือง พื้นที่บ่อเนี่ย
ปลาบ้าปล่อยด้วย
สิบใช่ปะ
ปลาบ้า
หมูลูกกว่า ฮะ
แต่ขาดปลาบ้าอย่างเดียวใช่ปะ
พื้นที่กว้างอยู่นะ
เดี๋ยวที่นี่เหมือนกัน ลูกสาวเขาหรือว่าเสื้อขาว ลูกสาวหรือ ไปเจอที่บ่อนไก่จำได้ใส่เสื้อขาวลูกสาวเขาหรือใคร
เน่าก่อน
หรือญาติเสื้อขาว
เสื้อขาวเนี่ย
อ่ะผู้หญิงครับ เจอบ่อนไก่ประจำ
สารวัตรเขาก็
ไปเจอที่บ่อนนู้น
แฟนเขาก็เป็นเสือทอง โอ้โหนี่ยิ่งใหญ่
ตัวใหญ่นะ
กล้าเร็วกล้าเร็ว กล้าเร็วอย่ามัวเร็วเฮ้ยเราเรื่องเอาเรื่องน้ำมันที่แกชายอย่างเลยเนี่ย
นั่นเหลืองผิดอีกแล้ว อืมดีดดีจังเลยนะแข็งแรงดีเนาะ
กุ้งเขาตีแล้ว ขึ้นจากบ่อแล้วก็มาเลยครับ
อืมกุ้งกุ้งก้ามกรามใช่ไหมคะ
ครับ
ตัวจะใหญ่ๆเหมือนกุ้งแม่น้ำใช่ไหม ไม่ใช่ที่เขาเลี้ยงในบ่อนี่คือ กุ้งแบบเดียวกันปะคะ
แบบเดียวกุ้งก้ามกราม
อ๋อ และเขาแพร่พันธุ์ธรรมชาติเองกันได้ปะ
อืม ถ้าธรรมชาติจริงๆน่าจะได้นะครับยังไม่ลงแม่น้ำครับแต่
ตอนนี้เขาเลี้ยง
เออ
บ่อเลี้ยงนี่ไม่แน่ใจนะถ้าบ่อเลี้ยงนี่ต้องตีขึ้นมาเพาะ
ที่เขาเลี้ยง
แต่อันนี้ก็ธรรมชาตินะบ่อเป็นบ่อธรรมชาติเนาะ
พูดถึงไอ้ตามต้องตามแม่น้ำครับ
อืม
ที่นู่นเขาทาง
อย่างนี้มัน
น่าน่าจะได้อยู่นะพูดถึงอะ
ทางชายถึงเสาเขาเลี้ยงกันเนี่ย
อืม
ไอ้เป็นไอ้ปลาน้ำไอ้น้ำก่อย
ไอ้คนนี้พอมันพอน้ำจืดไม่ได้ครับ
เขาน้ำก่อย
อ๋อน้ำน้ำจืดแบบเรานี่ไม่ได้
ไม่ได้ครับ ต้องเพาะน้ำ
โอ้โห
น้ำก่อยนู่นทุกไอ้นู่นชายถึงเสานู่นเขาเลี้ยง
อืม
ทำกันปลากระพง กุ้ง แถวบ้านไอ้เบน
ถ้ามันไปคือไปใช่ไหม
มันไปทุกตัวแหละค่ะไม่มีรอยหรอก ถ้าเกิดว่า
ไม่ไปก็ไอ้ตัวตายแล้วครับ
สิ้นสิ้นชีพก็คือจม
ตายมันก็จบ
ลงก้น ก้นบึ้ง
เป็นอ่ะหนูอยู่อยู่ดีแล้วอ่ะ